อันนี้คือกรณีที่ไก่ของเราขาถ่างนะคะ เราก็จะใช้ยาง ยางรัดไว้ ไม่ให้ขาเขาถ่าง อันนี้จะแรกเกิด อันนี้จะเป็นไก่ต๊อกนะคะ
Bo.
ไก่ต๊อกแรกเกิด
Bo.
ขาเขาถ่างเขาเกิดมาเราก็ต้องใช้วิธี ดี ไอ วาย คือเอายางมัดไว้ ค่ะ จะเป็นไก่ต๊อก ตัวที่เราเอาเข้าตู้ฟักเองนะ ตัวนี้
Hey.
เดี๋ยวคอยมาติดตามวัน
Ah, hey, monkey.
คือเราใช้ยางสองเส้นนะคะ มัด อ่า ให้เขา ขาไม่ถ่าง นี่นะ กำลังน่ารักนะคะ เอาตัวนี้จะจิกเพื่อนแล้ว
Bo.
มันขาถ่างเขาต้องช่วยอย่างนี้นะคะ